ดีครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยวขอชื่อขอทราบชื่อครับ
ชื่อละพัฒน์จำปาศรีค่ะ
เอ่อชื่อเล่นชื่อเล่น
แตงโมค่ะ
ครับ ก็อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่นี่มาวันนี้มาสักซ้ำมาสักครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวขอดูมือก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็จะมาสักในเรื่องของยันมงคลเศรษฐี ยันหัวใจมนุษย์เพิ่มด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เหตุผลครับ เหตุผลที่กลับมาซ้ำครั้งที่สอง
ดีขึ้นค่ะชีวิตดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้น ก็คือครั้งแรกมามา
ค้าขายดีขึ้นค่ะ
มามาสักที่นี่ใช่ไหมที่ที่ร้านน้องโบนี่เนาะทำอะไรอยู่ครับอาชีพ
ใช่ค่ะ เออเปิดร้านสเต็กค่ะ
ก็สักไปแล้วก็เหมือนปรับเปลี่ยนดีขึ้นลูกค้า
ดีขึ้นค่ะลูกค้าดีขึ้นลูกค้าเข้าเยอะขึ้นค่ะ
ครับผมปรับลูกค้าอย่างเดียวเหรอ มีเรื่องอื่นอีกไหม
เออทำอะไรก็ไม่ติดขัดเลยนะคะก็คือค้า
อืมมันมันราบรื่นไปหมด
ใช่ เราเหมือนเรามั่นใจขึ้นด้วยเราทำอะไรดีขึ้น
อืม ยังไงขอให้ฝากถึงคนที่กำลังลังเล ที่กำลังที่เหมือนลังเลตัดสินใจอยู่
ค่ะ
ว่าที่จะมาสักกับหมอปุญ
ค่ะชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะอันนี้ต้องต้องมันแล้วแต่นะคะแต่คือของทางโมคือดีขึ้นจริงๆค่ะ
ครับแล้วมีความรู้สึกยังไงกับหมอปุญครับผม
ศรัทธาเลยค่ะแล้วก็ก็รู้สึกโอเคมันมันเหมือนเราเราถูกชะตาด้วยอะไรด้วยอะค่ะ
ศรัทธา โอเคครับ
ก็เลยก็เลยต้องมาซ้ำ <laughs> มันดีจริงๆ
โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณครับเราเป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนที่ได้ดูรีวิวได้ดูคลิปนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ